โอ้แล้วครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเล่น Minecraft ออนไลน์ ทั่วประเทศกันนั่นเองนะครับผมอ่านะครับก็จะเป็น เออเล่นเล่น Minecraft ออนไลน์นะครับ ซึ่งเออจะสามารถเล่นได้ทุกเวอร์ชั่นด้วยนะครับอ่าถ้ามีเออ คนคนแบบเออ ในประเทศของเรานะครับ ที่เอ่อที่เล่นในเวอร์ชั่นกับเราเดี๋ยวเออนะครับ อย่างเช่น หนึ่งจุดสิบหก หรือว่าเออ หนึ่งจุดสิบสี่ หนึ่งจุดสิบห้า หรือว่าต่ำลงไปกว่านั้นก็ยังสามารถเล่นได้นะครับเรียกได้ว่าทุกเวอร์ชันกันเลยทีเดียวนะครับอ่านะครับก็ แอป Omelet ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งก็สามารถเล่นได้เอ้ยโหลดได้ใน Play Store นะครับแหมพูดผิดนะครับขออภัยก็จะเป็นมายังไงกันบ้างนั้นก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ Let's go
กูยังว่าเธอคือปีศาจอู้ Girl wanna find when the lane no She is that like people yeah but I ain't no and bingo Ooh Turn the fucking down to disco She for all my need and my ego Yeah twenty-four seven ooh.
อ่ะโอเคครับก่อนอื่นเลยนะครับ ก็เราก็ต้อง เข้ามาดาวน์โหลดนะครับที่ Play Store นะครับ พิมพ์ไปว่า จะ Omelet เออพิมพ์ไปภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ O M
Okay.
E T นะครับมาไม่ต้องเป็นนี่ Omelet Arcade ใช่ป่ะเออนะครับถ้าผมอ่านผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะ ซึ่งมีโอ้โหมีอัปเดตอีกแล้วนะครับ ก็ กดติดตั้งไปเลยนะครับ แต่นี้ผมคือจะอัปเดตนะครับอ่านี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอ้โหมีแต่ห้าดาวเลย ซึ่งอันที่จริงมันเป็นแอป stream นะครับ แต่ซึ่งมันก็ มีฟังก์ชันหลายอย่างนะครับ ซึ่งอีกฟังฟังก์ชันหนึ่งนั้นก็คือ ฟังก์ชันเล่นเกม Minecraft ออนไลน์นั่นเองนะครับ นี่นี่เนี่ยนะเออนะครับ ก็เป็นแอป stream นะครับใน YouTube แล้วก็ในแอปของมันเองนะครับ หรือว่าใน Facebook อะไรต่างๆก็ อ่ะโอเคครับ ก็เมื่อท่านผู้ชมติดตั้งมาแล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ซึ่งผมก็ได้ทำการบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ก็ทำการกดเข้าไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันรอมันไปสักครู่นะครับ นี่นะครับ มันก็จะมี สร้างบัญชีแล้วก็ล็อกอินนะครับ เดี๋ยวผมเออ หรือว่าถ้าจะข้ามก็ได้นะครับ คือท่านผู้ชมจะไม่มีบัญชีแต่ถ้ากดข้ามผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะสามารถเล่นออนไลน์ได้หรือเปล่านะอันนี้ผมยังไม่แน่ใจมันน่าจะต้องสมัครนะผมลองครับ คือผมเออจะเลือกเป็นรูปอะไรดีนะเออเอาเป็นว่าผมเลือกเป็นรูปอื่นดีกว่านะเออเอาเป็นแล้วส่วนชื่อนะครับ เอาเป็น P H O M นะสามเออเว้นวรรคไม่ได้นะครับ เออ เออศูนย์ เออ ไอ ดี เอออันนี้คือผมจะมาสร้าง ไอ ดี ใหม่นะครับ ก็คือ ไอ ดี ไอไอไอเครื่องเก่าของผมนะครับเออมันก็ไม่สามารถเอารหัสตรงนั้นมาใส่ตรงนี้ได้นะครับแล้วผม
Okay.
อ่ะเอาเป็น Phoom สามศูนย์ศูนย์ x Channel แล้วกันนะครับ ซึ่งมันมีไม่มีเว้นวรรคนะครับดำเนินการต่อได้เลยนะครับ อ่ะนะครับจนกว่าจะเสร็จนะ เออนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเกมไหนที่คุณชอบเหรอ ก็เออผมอันที่จริงไม่ต้องเลือกอะไรก็ได้นะก็กดข้าข้ามด้านบนมุมขวาได้เลยนะครับแต่ผมขอเลือกเป็น Minecraft แล้วกันนะครับแล้วก็ Free Fire สักนิดนึงนะเออดำเนินการต่อนะครับ อ่าส่วนเออเมื่อเริ่มสมัครใหม่ๆนะครับมันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับน่าจะทุกครั้งเลยนะเออนะครับมอบการอนุญาตให้แก่ Omelet Arcade นะครับเพื่อเพิ่มเกมของคุณนะครับอ่าเปิดใช้งานตอนนี้ได้เลยนะครับอ่าคือท่านผู้ชมต้องกดเปิดใช้งานด้วยนะเออไม่สามารถกดภายหลังนะหรือว่าถ้ากดภายหลังได้ผมไม่แน่ใจว่าจะกดเข้ามาอนุญาตใหม่อีกรอบได้ยังไงนะครับอันนี้ก็กดอนุญาตสิทธิ์ได้เลยนะครับซึ่งเครื่องบางคนก็อาจจะไม่คล้ายๆผมนะก็เออมันน่าจะมีที่ให้กดอนุญาตสิทธิ์อยู่แล้วมั้งนะครับเออ แต่ก็น่าจะมีทุกเครื่องนะครับอ่านี่นะครับก็จะมาที่แอปนี้แล้วด้วยนะครับหน้านี้ด้วยนะครับมันก็เลื่อนหาแอป Omlet นะครับนี่นะครับก็มีหลายแอปนะอ่ากดเข้าไปที่แอป Omlet แล้วก็อนุญาตการติดตามการใช้งานนะครับ ปึ๊บอ่าแล้วก็กดย้อนกลับปั๊บปั๊บอ่าได้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำเฉยๆสำหรับการเข้าชมชุมชนนะครับชุมชนของเขาก็คือเออ พวกเอ่อคนอื่นที่เขาเล่นเกม Minecraft นะครับอ่านี่นะครับก็เลื่อนลงมานี่นะครับก็จะมี Minecraft Lobby หลายผู้คน ผู้เล่นนะครับเออไม่ใช่ผู้คนนะเออนะครับซึ่งเออความหมายของการ host โลกก็คือแบบ เออเปิด map ให้คนอื่นแบบที่ที่เล่นในเวอร์ชันของเรานะครับสามารถเข้ามาได้นะครับเออนะครับแต่ การ host โลกต้องใช้ Wi-Fi บ้านนะครับหรือว่าเออไม่สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้มือถือนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ผมใช้อยู่นะ เออมือเน็ตในซิมนะเออนะครับอะไรประมาณนั้นนะเออนะครับนี่นะครับ ก็ อันที่จริงก็กดออกก็ได้นะครับแต่เออเพื่อความมั่นใจก็กดตรง host โลกก็ได้นะครับนี่ส่วนคำว่าเข้าร่วมก็คือเข้าร่วม map ของเขาในเนี่ยเออก็จะมีหลาย map ให้ เลือกชมกันนะครับอ่าเดี๋ยวลองกดดูเพิ่มเติมโอ้โหเรียกได้ว่าหลาย เยอะมากนะครับ หนึ่งจุดสิบหกจุดสี่ศูนย์ นะครับอ่าประมาณนี้เลยนะโคตรเยอะนะครับผมก็เปลี่ยนเป็น เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดสี่ศูนย์ แล้วนะหรือว่าเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่ นี่ไม่แน่ใจนะครับ เออเป็น host โลกละกันนะครับก็จะมีคนไลฟ์สดด้วยนะครับอ่านี่นะครับอ่าโหมีแสงเงาซะด้วยอ่าเอาเป็น host โลกละกันนะครับซึ่ง เอออะไรเนี่ยเออ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำเฉยๆนะครับมียิ่งมีเพื่อนมากยิ่งสนุกมากก็คือแบบชวนเพื่อนที่เออในในแอป Omlet นะครับสามารถเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวๆก่อนที่เราจะไป host โลกกันนะครับ เราตรงที่ข้างบนตรงนี้ครับการค้นหานะครับนี่ก็คือค้นหาชื่อ ไอ ดี ของผู้เล่นนะครับนี่กดติดตามกดติดตามก็หมายถึงเออประมาณแบบ add friend ไปด้วยอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งก็สามารถคุยกันที่ตรงแชทนี้ได้ด้วยนะเออในในข้างข้างล่าง มุมซ้ายนี้นะครับเออล่างมุมซ้ายนะนี่ แชทนะครับก็จะมีข้อความแต่นี้ผมยังไม่มีเพื่อนเลยเออนะครับถ้าใครอยากเล่นกับผมก็สามารถ add ผมเข้ามาเป็นเพื่อนได้เลยนะครับมาก็กดติดตามนะครับเออพิมพ์ชื่อผมไปนะครับนี่นะครับเอออยู่ตรงไหนนะ เอออ่านี่นะครับ Phoom สามศูนย์ X Channel นะครับ นี่กดมาตรงนี้นะเพิ่งเลเวลหนึ่งเองเออนะครับ นะกดตรงขีดสามขีดนะเออนะครับ อ่านะครับก็เออทำการน่าจะหมดเลยนะสำหรับเออประมาณนี้นะเออก็กด host โลกได้เลยนะครับเออนะไม่ไม่น่าจะมีอะไรเหลือที่ต้องบอก อ่าไม่ไม่มีอะไรเหลือนะครับเออกดดำเนินการต่อนะครับปั๊บ อ่านะครับมันก็จะเด้งเข้าสู่ตัวเกม Minecraft ให้นั่นเองนะครับมานี่นะครับแล้วก็จะมีเอ่อหน้านี้ขึ้นมานะครับแต่ไม่ต้องกดเอ่อไม่ต้องตกใจไปนะครับก็ส่วนนี้เป็น add-on ให้เออสำหรับผู้เล่นอื่นๆที่แชร์มานะครับก็ช่างมันก็กดเออเห็นด้านบนมุมซ้ายหรือเปล่าครับเนี่ยเออมันจะมี ไอ้ตรงเนี้ยเออเดี๋ยวผมเออขึ้นลูกศรชี้ให้ดูนะเออกดไปนะอ่ะมันก็จะมีเอ่ออะไรเนี่ยเอ่อตรวจสอบให้แน่ใจอ๋อก็อันนี้ก็เป็นการเมื่อกี้เมื่อกี้คือมันแจ้งเตือนการ host โลกเฉยๆนะไม่มีอะไร เออนะครับไม่ต้องสนใจนะเออครับนี่นะครับมันจะมีเออรูปคล้ายกับแอป Omlet มานะครับซึ่งมันเราจะสามารถเลื่อนได้นะครับเหมือนแอปอัดของผมเนี่ย คล้ายๆกับแอปเอ่อแอปอัดเลยนะครับแล้วก็เป็นรูปกลมๆเหมือนกันนะซึ่งเมื่อกดเข้าไปมันก็จะมีนี่นะครับ host โลกของตัวเองนะครับต้องกดเปิดตรงนี้นะแต่เอ่อท่านผู้ชมต้องมี Wi-Fi แล้วก็ เอ่อ แล้วก็ต้องเข้า map ไปก่อนนะครับถึงจะกดเปิดได้นะครับ อันนี้ซึ่งก็รอ reload นะครับซึ่งเน็ตผมก็ค่อนข้างที่จะกากเลยทีเดียวนะครับก็ต้องขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยเลยนะครับ เออโหมดครีเอทีฟอะไรก็อันนี้ก็จะเป็นชื่อ map นะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อ map นะครับเออสร้างบ้านอะไร host host โดยเออชื่ออันนี้ก็คือชื่อใน Omlet นะครับด้านล่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือคนเต็มเท่าไหร่นะครับนี่ข้างๆคำคำว่าเข้าร่วมนะครับ เออนะครับโหมดโหมดอะไรก็ครีเอทีฟนะครับตามเลยนะครับโอ้โหเลยนะว่า ครบเซตเลยนะครับเออก่อนที่เราจะเข้าเราก็ดูว่า เราอยากเล่นโหมดอะไรนะครับอย่างเช่นโหมด adventure อะไรประมาณนี้ บางคนเขาก็มี parkour ด้วยนะครับเออนะครับแต่ผมอยากเล่นโหมดซอยเอ้ยเอ้ยครีเอทีฟนะเอาสร้างบ้านนี้ด้วยกันนะเต็มสิบสองคนนะครับกดไปนะ กดเข้าร่วมนะครับเออนะครับนี่เปิดแถบเพื่อน Minecraft และคลิกสร้างบ้านโดย เออเจนจาจาใช่ปะรับทราบแล้วอันที่จริงไม่ต้องกดก็ได้เนี่ยมันก็จะปิดให้เองนะครับมานี่ไงตรง friend นะครับนี่นะโอ้โห เออตรงไหนนะเออสร้างบ้านอันนี้ไงด้านล่างสุดนะครับส่วนอันนี้ก็เป็นแบบเพื่อนที่เขาแนะนำมาที่แบบเป็นคนออกจากดังๆนิดนึงนะครับก็ เจนจาจานะครับก็สามารถเข้าไปกดติดตามใน Omlet ได้นะครับถือว่าเป็นการโปรโมทให้เลยนะเออนี่นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเออเออ อ่ะ โอ้รู้สึกว่าจะเน็ตผมจะกากไปนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีซะหน่อย เออรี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  reload อ๋อแล้วอีกอย่างนะครับเออผมลืมบอกไปมาเข้ามาที่การตั้งค่านะครับเออตอนแรกของท่านผู้ชมนะจะเป็นอย่างนี้นะเออเข้ามาที่เออการตั้งค่าแล้วใช่ป่ะการตั้งค่าปุ๊บโปรไฟล์นะครับอ่านี่โปรไฟล์นะครับเนี่ยเออรูปคนนะผมผมชี้ลูกศรให้ดูนะครับนี่ตรง auto update อ่า unlock unlock jetpack นี่นะครับนี่นี่นะเออตอนแรกมันจะเป็นเออเปิดขึ้นมาก่อนนะครับตอนแรกมันจะเป็น on with Wi-Fi ออนไลน์นะครับอ่าเปิดให้เป็น with Wi-Fi or Cellular Data นะครับก็คือสามารถใช้เน็ตมือถือแล้วก็ Wi-Fi ได้ด้วยนะครับมา ส่วนนี้ก็จะเป็นการแบบคล้ายๆกับ boost use use cellular data นะครับก็คือแบบ อะไรสักอย่างนะครับไม่แน่ใจแต่ก็เออเปิดไปนะครับเชื่อผม มันถึงจะเล่นได้นะครับเออแต่ก็ยัง host โลกไม่ได้อยู่ดีนะครับเราต้องใช้ Wi-Fi เท่านั้นนะถึงจะ host โลกได้นะครับ ซึ่งบ้านผมก็ไม่ได้ติด Wi-Fi นะครับมานี่ไง ปึ๊บอ่าลองเข้าไปใหม่นะครับปึ๊บเดี๋ยวผม ให้เดี๋ยวรอเน็ตผมมันกากไปเลยอะไรเนี่ยเดี๋ยวลองเข้าแบบอื่นแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะสอน host โลกเลยนะ เอ่อ you're not อ่ะโอเคครับผมลองกดออกเข้าใหม่นะครับเพราะว่าเข้าครั้งแรกมันน่าจะเป็นประมาณนี้นะเออนะครับอันนี้เออเครื่องเก่าผมก็เคยเป็นเดี๋ยวเราลองกดเข้าไปอีกเดี๋ยวผมจะสอน host โลกก่อนดีป่ะ อืมเอาเป็นว่าสอน host โลกก่อนแล้วกันเนาะ เออ host host สอนสอน host โลกก่อนนะเออ
นะครับสอน host โลกแป๊บนึงนะครับก็อย่างแรกก็เข้ามาเข้ามาใน map ของที่ท่านผู้ชมอยากจะ host โลกก่อนนะครับนะนะครับนี่นะก็รอไปนะถ้ามันมี
ตัวหนังสือขึ้นอะไรท่านผู้ชมก็ลองดูนะครับโอ้โหนี่ก็เป็น map เอาชีวิตรอดเออผมเล่นกับเพื่อนแป๊บหนึ่งเฉยๆนะครับเออไม่มีอะไรนะเออนะครับซึ่งโอ้โหลงแสงเงาซะด้วยไม่รู้ว่าแอปอัดมันจะมาดูเหมือน lag เปล่านะแต่อันนี้คือลื่นอยู่นะที่ผมกำลังเล่นอยู่นะครับโอ้โหปุ่มถ้าเออปุ่ม ปุ่ม ปุ่มบังคับผมใหญ่ไปอะไรก็ถ้าเคืองใจท่านผู้ชมอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับกดเข้ามาที่ไอ้วงกลมนี้นะเออแอป Omlet เนี่ยที่มันมีให้นะเออแล้วก็กด host โลกได้เลยนะครับเนี่ยตรงนี้ตรงนี้เออนะครับผมชี้ให้ดู ปั๊บอ่าแต่มันจะเขียนเออถ้าท่านผู้ชมไม่ได้ใช้ Wi-Fi นะครับมันก็จะเขียนประมาณนี้นะเออตรวจสอบแน่ใจว่าคุณต่อ Wi-Fi อยู่นะครับอ่าเราทราบแล้วซึ่งมันก็เปิดไม่ได้นะครับอืมก็ อ่าเราลองไปเข้า map ของคนอื่นไปเลยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาในการออกจาก map รีนิวเลยครับ let's go โอ้โหดีดไม่ดัง อ่ะโอเคครับก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็โอเคแล้วครับอ่าก็เข้า map เก่าเลยแล้วกันนะครับปึ๊บอ่านะครับเออแล้วก็เข้าไม่ได้ ปึ๊บลองเข้าดูอีก map แล้วกันนะครับเออเมื่อกี้คือเข้าไม่ได้นะไม่รู้เป็นอะไรอ่ะถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็คือเข้าได้แน่นอนครับคือเน็ตผมโคตรกากเลยนะคือที่ผมสมัครมานะครับก็คือเงินผมเหลือน้อยเลยประมาณนี้ไงอ่ะแล้วก็ทำการเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็คืออันนี้คือแบบ host จากผู้เล่น ทั่วทั่วประเทศเลยนะครับเออนะครับคือผมไม่ได้รู้จักใครในนี้เลยนะครับก็คือเอออยู่ดีๆก็สุ่มมั่วๆมาเล่นอะไรประมาณนี้เนาะก็เป็น map ที่เขาทดลองเปิดเซิร์ฟหา มันนี่เอ้ยเดี๋ยวผมกดเข้าอีก map หนึ่งนี่หว่าเออนะครับ อ่าก็ซึ่งมันไปทางไหนเนี่ย map หาเงินนะครับโอ้โหคนเขาทำไมได้เยอะกันจังเนี่ย เออโอ้โหข้อความมาอะไรเนี่ย เออเดี๋ยวลองไปเล่น map ต่อนะครับไปฟาร์ม มันนี่กันเออนะครับไปกดไป let's go อ้าวเฮ้ย เอาเพื่อนทำไมกดไปได้แล้วทำไมผมกดไปไม่ได้เนี่ย อ่ะนี่ไงเออคือมันน่าจะช้าหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ ให้ให้ทุบใช่ป่ะหรือว่าอะไร อืมก็ก็ก็ผมก็ไม่เข้าใจแนว map ของเขาเหมือนกันนะครับ เออ เอ้ยให้ทำอะไรอ่ะเพื่อนเออนี่ครับก็สรุปคือเล่นได้นะครับนี่นะครับประมาณนี้เลยนะ โอ้โหซึ่งคนเล่นโคตรเยอะนะครับเออ เออเขาเปิดให้คนเล่นโคตรเยอะนะครับคือผมก็อืมถ้าใครไม่เชื่อผมก็ลองมาลองทำโหลดมาลองเล่นดูนะครับแล้วก็ ท่านผู้ชมก็ลองถ้ามันไม่ได้ก็คือออกเข้าใหม่นะครับเออออกเข้าใหม่เกมนะไม่ใช่แอป Omlet นะครับเออ โอ้โหดีครับอะไรเนี่ยนะครับก็คือต้องถ้าถ้าอยากคุยกับคนใน Omlet นะครับก็คือต้องพิมพ์เอาในแชทตรงนี้นะครับ อือหือ อืมก็ก็เจ๋งดีนะครับเออแต่แบบนี้เขาสร้างสวยจริงนะซึ่งผู้เออถ้าท่านผู้ชมอยากจะดูคนสร้างก็กดมาตรงนี้นะเนี่ยแล้วก็เลื่อนหาคน host มันจะมีเครื่องหมายบอกอยู่นะครับ อันนี้ไง host มันจะเป็นสีเขียวอย่างนี้นะ ต้นต้นสิบหกใช่ป่ะเออน่าจะใช่นะครับถ้าผมอ่านผิดยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้กันด้วยเลยนะครับเออนะครับก็จะประมาณนี้ ซึ่งเน็ตผมก็โคตรกากนะครับคือมันเด้ง เออถ้าเน็ตกากก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเออนะครับก็ต้อง ก็ต้องเอ่อพิจารณาดูนะครับว่าเน็ตคุณกากหรือไม่นะครับแต่ Wi-Fi ถ้าท่านผู้ชมใช้ Wi-Fi เน็ตไม่น่าจะกากนะ Wi-Fi ไม่น่าจะกากเออหมายถึง Wi-Fi นะครับไม่ใช่เน็ตเออครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับวิธีการเล่นนะครับซึ่งถ้าใครอยากเล่นกับผม ในการรีวิว add-on นะครับคือคือผมจะ กลับมาอีกครั้งนะครับกับการรีวิว add-on กับท่านผู้ชมนะครับอ่านะครับซึ่งผมก็อาจจะพูดตอนท้ายๆคลิปยังนิดนึงนะ เออไม่รู้ว่าถ้าถ้าถ้าใครดูไม่จบผมก็จะประกาศในแถบชุมชนอีกทีหนึ่งนะครับก็ ผมจะกลับมาเล่นกับ ท่านผู้ชมนะครับซึ่งแล้วก็จะบ่อยกว่าด้วยนะครับบ่อยกว่าเครื่องเก่าว่างั้นเออว่าเครื่องเก่ามันแหลกแล้วก็มีปัญหาอะไรต่างๆด้วยนะครับอ่า นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบคลิปแล้วกันนะครับคนตามชมต้องขอตัวลาก่อนนะครับถ้าใครชอบกดไลค์และก็กด subscribe ผมนะครับ ก็ลืมบอกไปว่ามันเล่นเซิร์ฟพวกนี้ไม่ได้นะเออ ก็มันต้องสมัคร Xbox อ๋อ อ๋อ บ๊ายบายนะครับท่านผู้ชม อืม แล้วก้อย